โดนครับโดนกำลังดึงอยู่
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
โอ้
กลัวเสียโอ้ยไซส์นี่ถึงมี3 โล
เนี่ยพี่ภาพดีครับ
เปียกมากเลยนะพริกกระเทียมขมิ้นเอาแค่นี้เนาะโอ้เดี๋ยวปลาดิ้นเอาเลยเว้ยงานข้าวโอ้โหนี่ครับมาเป็นตัวครับไม่มีรุ่นแล้วเป็นไงอะสุดจัดเลยอะดูดิผมนึกว่างูเหลือมคืออันนี้ต้มนานแล้วนะปกติเนื้อมันเนี่ยมาโอ้แต่มันเด้งมากอะ
รายการเนื้อไก่ดิ มันแน่นเนาะ
แน่นมากๆมันดึงมาก เริ่มต้นเช้าวันใหม่แล้วนะครับ ไปยามปลากัน ตอนนี้เรากำลังกลับมาลุ้นกับ ปลาสะแงะในหมายที่เราดักไว้เมื่อคืนครับ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยมันมีอาการตอดแล้วเหยื่อหมดแล้วมันดึงเบ็ดเข้าไปข้างในตอนนี้คือ พรานเราก็ไปกู้แล้วนะครับ
เอากวางมา โดน
เฮ้ยดึงจริงเหรอ
ครับ จริงจริง เอากวางมาเอากวางมาหลับมา
เดี๋ยวอย่างนี้ไม่ต้องลงผมต้องลง
ถอดเสื้อพี่ผมยังไม่ดึงมันถอดเสื้อพี่เลยที่จะถ่ายครับ โดนครับโดนกำลังดึงอยู่ว่าละ
โอ้โห เดี๋ยวต้องรอ
โดนพี่ผมจะรอพี่นะผมยังไม่ดึงมันอ่ะตอนนี้มันดึงผมเข้าไปละ
เอาแล้วสิคือตอนแรกคิดว่าไม่น่ามีความหวังกำลังโม้เลยพอชักบอกว่า ได้แล้วก็จะต้องเอาปืนไปซ้ำนะครับ น้ำใจอย่าให้เปียกฟรีนะ
ให้มาหยิบดูเลยครับตอนนี้ให้มา
ตามนั้น ฝากหน่อยครับ
งั้นอ่ะกลัวสายมัน
ถือให้ผมหน่อยคือแบบว่า แหม ว่าจะไม่ถอดจะไม่โดดแล้วนะมันทำอะไรไม่ได้เลยนะ
พี่มาหยิบเชือกก่อนก็ได้
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ผมก็เอ๊ะสายมันหย่อนๆนั่นต้องรอกระตุกดู ต้องลงกับปันเลยได้หนี
เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ก่อนไปรอเลย โอ้โหนี่ เห็นไหมครับ คือประมาณว่า เฮ้ยไม่มั่นใจแล้วนะทำไมยังมีปลาย นึกว่าหลอกกันคือโดนเฉยเลยอะเมื่อคืนเรา
มันกินตั้งแต่เมื่อคืนที่มันไม่ติดอะเหยื่อมันใหญ่หรือเปล่าไม่รู้
แต่ตอนนี้คือติดนะหวังว่าจะได้ไซส์ใหญ่ๆนะครับ
ไม่รู้ว่าจะใหญ่หรือจะเล็กครับดึงเข้าไปแล้วตอนนี้
ดึงเข้าไปแล้วนะ
ครับผม
เอาละเว้ยเฮ้ย
สู้แล้วสู้แล้ว
สู้แล้วนะ เอาละเว้ย คือกล้องใต้น้องใต้น้ำไม่เอาแล้วเอากล้องเนี่ยโดดน้ำเลยดีกว่า มั่นใจ ว่าเราทำได้นะเดี๋ยวเจอกันจัดให้นะครับสำหรับคนที่
สายก่อนเดี๋ยวมาโกมาหยิบสายก่อนครับ
ยังดูสิ ไป น้ำตรงนี้ลึกนะครับนะ
ผมกลัวสายโอ้นึกว่าเลยพี่มันกล้องพี่เป็นไรเปล่า
ได้อยู่
พี่ขึ้นมาจับสายก่อนเดี๋ยวผมจะใส่หนังปืนเนี่ยมาดูละ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะไป test ดูนะครับเพราะว่าไม่ได้เอา GoPro มานะ
น่าจะใหญ่ละเดี๋ยวถัดเธอไหมน่าจะใหญ่อยู่ โอ้มันดึงเข้าไปแล้วครับผมมันดึงเข้าไปแล้วใครสั่งกล้องยังเสริญหน่อย พี่มาจับไว้เบาๆนะเดี๋ยวผมจะใส่หนังปืน
เดี๋ยวแป๊บนึงขอไป test ก่อน
แต่เดี๋ยวไปเก็บมาทดสอบไม่ที่หลัง
GoPro ไม่ได้เอามาด้วย
มันไม่ยึดตัวสายก่อนเลย
คืนนี้เธอเพื่อทุกคนเลย
เนี่ยยึดตัวเยอะ เนี่ยพี่เก่งการันตีเจ้าย่าเหรอแฮง พี่เก่งการันตีแล้วนะพี่เนอะพี่เก่งการันตีแล้วพี่เก่งยิบกล้องมาได้อยู่แล้วพุ่นนะยิบกล้อง
โอเคติดไหม
ติดที่นั่นพี่มาหยิบดูสายก่อน
มาผมลอง
อันนี้พี่หยิบนี่ลองหยิบดูว่ามันดึงไหมอ่ะนี่นะเบาๆนะพี่อย่าไปดึงมันนะผมยังไม่ได้ใส่ปืน อ่ะพี่หยิบดูก่อนเดี๋ยวว่าผมโกหก ดึงไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ปลาดึง
โอ้ ครับเดี๋ยว
100%
พี่หยิบสายให้ผมหน่อยผมจะใส่หนังปืนนั่น
เอาไว้ปลาดึงไว้
ใช่ไหม
ใช่
จะได้ไม่ได้เดี๋ยวว่า
พี่จับกลางก็ได้
มันต้องลุ้นสายมันอยู่แล้วมันเป็นรูหิน
พี่วันพี่เลยนะ
พี่ระวังน้ำขุ่นนะผมไม่เห็นตัวมันถ้ามันออกมาผมต้องยิง
คือถ้าเอาไปส่องใต้น้ำก็
มันจะเล็กจะใหญ่ผมไม่รู้นะ
ครับ เดี๋ยว
พี่ต้องอยู่ไกลผมนะผมใส่ปืนเนี่ยพี่ต้องอยู่ข้างบนถ่ายก็ได้ พี่จับไว้ก่อนนะ
น่าจะไว้
เดี๋ยวต้องรอไอ้น้ำไอ้นั่นก่อนไม่ใส่ก็ได้พี่มา อะไรนักหนาเนี่ย
มาพี่โอเค ค่อยๆดึงนะ
ครับ มันกินจริงพี่มันกินสายหย่อน
คือตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไง
เมื่อคืนมันกินแล้วมันไม่ติด มันกินในเหยื่อมัน
โอ้
ได้นะพี่นะได้รู้นะพี่รู้แล้วมันกินใช่ไหม
จริงมันมีตัว มันไม่รู้ว่าจะสังแงหรือสังโง่อะไร
มันต้องลุ้นสายมันนะคราวนี้ลุ้นสายสังแงมันสังแงแน่นอนนะ
100%
100% แต่ว่าต้องลุ้นสายมันว่าจะไหวไหมตัวเล็กหรือตัวใหญ่
ครับ
เพราะมันเป็นรูหินนะพี่ถ้าสายกลัวสายมันขาดอย่างเดียว
โอเค ตัดให้ นี่ว่าจะไม่ลงน้ำแล้วนะ ต้องลงนะ
มันดึงมันแรงไม่ได้พี่มันต้องเล่นมันอะ ตัวเล็กหรือตัวใหญ่เอ่ยมันติดตรงไหนไม่รู้ถ้ามันกลืนไม่มีปัญหาถ้ามันไม่กลืนเนี่ยปัญหา
ติด 100% นะครับตอนนี้บอกก่อนเลย
ดึงเข้าไปเยอะแรงมากเลยพี่ โอ้โหแรงมากเลยตัวใหญ่มากเลย
ไม่ต่ำกว่า2 โลผมดูแล้ว
แรงมากเลยพี่มันแรงมากเลย ผมต้องพามันขึ้นฝั่งไว้นู่นอ่ะ กลัวสายมันขาดอย่างเดียว
คือแง่หินเนี่ยมันประมาณมันคมนะครับถ้าดึงสายไม่ดีมันอาจจะมี เปอร์เซ็นต์ในการที่ว่าจะ ขาดสูง
มาออกมาออกมานะ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
พี่อย่าเสียงดังนะเสียงดัง
กลัวเสียงโอ้ย
มันขึ้นมา
ไอโลใช้2 โล
ผมต้องพาไปนู่นเนาะ
ไปเลย ไปครับพี่ ไป โทษทีนะครับ กล้องผมก็มาไว้นะก็ไม่ได้
เดี๋ยวเราไปเดี๋ยว มันมาจากทางฝั่ง
เฮ้ยตรงนี้ไปดู
ใหญ่มากพี่
หมุนเลย
เดิน
อุ้ยอุ้ยสังแงะเหมือนแล้ว อุ้ย อุ้ย
โอ้ยดู
โอ้โห ไซส์นี่ถึงมี3 โล
ใหญ่ครับ
ใหญ่จัดเลย
โอ้โหพี่
ไม่ยาวโอ้
โหอันนี้ใหญ่นี่ดำเอาพี่จับ
โอ้
เดี๋ยวสุดยอดครับผม
สุดยอดครับ
ทำงานแล้ว
นี่เยอะแค่นี่โอ้โห
ตัวใหญ่ครับพี่ระวังเมือกกัน
โอ้
จับพี่จับ
โอ้ นี่ครับ
ไม่ทำให้พี่ชายผิดหวังนะครับ
สุดยอดจริงทีมงาน
ยังกินตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไม่ยอมกินเหยื่อ
ผ่านเชื่ออะไรยังไม่จักเลย
ชื่อเพลินครับผม
ชื่อเพลินครับ
ผ่านเพลินนะ
ยกขึ้นหน่อยพี่ยกขึ้นหน่อย
หรือเพื่อนเรียกไอ้ลุงหนวดครับ
อย่างนี้เอาไปเลี้ยงได้ไหมเนี่ย
ระวังมือนะระวังมือ
โอ้แพงมากเลยพี่ถ้าตัวเป็นๆเนี่ยครับ เลี้ยงได้ครับ
ผมจะขอซื้อตอนพานเอาไปเลี้ยงนะเนี่ย
พี่จะเอาอะไรขังมันครับนะ
ได้อยู่ โอ้ไซส์นี่ต้องมีถึง3นะครับเนี่ย
มีครับไปถึงพี่ลองกัดมือนะพวกนี้ มันมีเมือกครับ
ได้โอเค
จับสายพันธุ์นี้ก็ได้นี่พี่อย่างนี้แค่นั้น
ยกสายดีกว่ายกสายดีกว่าพี่
อย่างนี้ครับ
กลัวมันตายไงยังจะเพิ่งรีบเอาขึ้นมาแล้ว
ไม่ตายเอ๊ะพี่ มันตายแล้วมันกลืนนะครับพี่
ปล่อยมาก่อนก็ได้ครับอ่ะโอเค
ครับผม พี่ถ่ายเขาเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวพยายามเคลียร์มาก่อนนะครับหมอก่อน
โมกันครับ
สะแงะเป็นๆครับไซส์3ไปดักกันตั้งแต่เมื่อคืนได้แล้วโอ้โห
เนี่ยพี่ภาพดีครับสวย
โอ้ยมาก่อนชักไป
มาก เอาไปเลยนะครับ
มันจะจุ๊บมือผมแล้วเนี่ย
ระวังมือพี่
โอ้ไซส์สวยมากครับนี่คือต้องใช้ความชำนาญที่เป็นมืออาชีพจริงๆครับดู โอ้โหนี่คือเป็นแรงๆแล้วนะครับ คือแต่ว่ามันกลืนไปเข้าไปแล้วเนาะ
คืนเบ็ดนะพี่ใส่นั่นละดีนะมันคืนนะไม่คืนได้ลำบากมากกัน
เนี่ยครับเอาขึ้นมากันในน้ำครับเมื่อคืนมันก็กินแหละแต่ว่ามันไม่อยู่
ไม่อยู่ครับเพราะเหยื่อน่าจะตัวใหญ่เพราะมันดูดแต่เหยื่อไปครับ
ใช่ มาดูหัวนี่
ไม่ทำพี่ชายผิดหวังนะครับผม
ครับนี่ดูนี่ครับดูตามัน นี่
เดี๋ยวถ่ายแบบพี่กัน
เห็นไหม ใหญ่มากครับตอนนี้ต้องมี3อัพครับดู
เดี๋ยวหรือเก่านะเบี้ยเนาะ
แรงมากครับ
เดี๋ยวมันปีเนาะ
ยาวแต่มันไม่ยาว
มันยาวแต่พี่
ได้อยู่เป็นครับนี่ คืออยากจะเอาไปเลี้ยงพานบอกว่ามัน
มันคืนเบ็ดแล้วฮะ
กลืนเบ็ดไปยันเนี้ยเมื่อวานเอาไปตัวนึงนะ มันกลืนเข้าไปในท้องเนาะ
ครับถึงในลำไส้มันละ
นี่ใกล้ๆเลยสะแงะตัวเป็นๆนะครับนี่ ดิ้นแพทๆเลย นะครับไม่ว่ากันของกินแล้วของหายากเนาะ
ครับผมโอ้
ขอบคุณทีมงานมากเลย2ตัวไม่ผิดหวัง
ครับผมสุดยอดครับเพื่อพี่ชายครับผมได้มาคลิป
อ๋อขอบคุณครับ มาดูปลาสะแงะที่เราได้ครับตัวเป็นๆเมื่อวานนี้ครับ
กำลังจะชำแหละครับผม
ตอนนี้คือเอามาทำเมนูแล้วนะครับก็คือตอนนี้จะเอาไส้ออกแต่สิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือ เบ็ดมันกินเข้าไปตรงไหน นะ เมนูวันนี้ต้องจัดให้ทุกคนได้เห็นเลยครับว่าปลาสะแงะเนี่ยก็สามารถเอาไปทำเมนูที่เขาเรียกว่า ต้มเปรตนะแต่ว่าเราขอเอาแบบว่าตัวตอนที่ตายๆนะครับเพราะว่าเรากลัวเรื่องดราม่ามากและที่สำคัญดูแล้วมันน่าจะ เอาไว้สดๆไม่ได้เพราะว่ามันกินเบ็ดเนี่ยคือต้องให้ทุกคนดูก่อนมันกินลึกขนาดไหนคือถ้าหลายคนคอมเมนต์บอกว่าทำไมไม่เอาแบบให้มันเอาไปเลี้ยงต่อคือมันไม่รอดอ่ะ คือเปอร์เซ็นต์รอดนี่คือแทบไม่มีเลยเพราะว่ามันกินเบ็ดไปแล้วคอเนี่ยมันพองเนาะ
ครับ
นะปกติแล้วมีไหมที่ว่ากินแล้วแบบรอด
มีครับมี
ต้องอยู่ในกรณีไหนคือกินใหม่ๆหรือว่ายังไงพราน
กินเกี่ยวปาก
เกี่ยวปากนะ
ครับไม่ลงไปลึกเกินนะครับไม่เข้าในลำไส้มันจะลึกเกินนะครับผม
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงถ้าเกี่ยวปากเนี่ยรู้อยู่
รู้ครับ
แต่ถ้าลงเป็นลำไส้มันลึกเกินเราจะวัดจากเบ็ดหรือว่ายังไงหรือว่าคำยังไง
ดูจากที่ผมชี้ให้พี่ดูเมื่อวานมันจะบวมครับ
ตรงนี้บวมใช่ตรงนี้จะบวม
จะไม่รอดละครับ ตรงนี้จะบวม
คือมันกิน
ตรงลำคอจะบวม
เข้าไปตรงนี้หรือว่ายังไง
เดี๋ยวผมจะกำลังจะพาดูว่าเบ็ดมันอยู่ตรงไหนครับ
โอเคแต่ผมเดานะว่าอยู่ในลำไส้ส่วนที่ลึก
ครับ
นี่ครับนะ เพื่อเป็นการไขข้อสงสัยว่ามันจะ รอดไม่รอดก็คือตรงนี้คือมันเป็นอาหารเพราะฉะนั้นดูไว้เพื่อความรู้เพราะว่าสิ่งที่ผมมานำเสนอเนี่ยคือมันไม่ได้ว่า หาดูกันง่ายๆไงบางคนอยู่ในพื้นที่ยังไม่เคยเจอก็มีเยอะแยะนะไม่เคยกินก็มีเยอะแยะ สิ่งที่ผมมาเฝ้าเนี่ยก็คือนานมากกว่าจะได้เห็นตัวปลาสะแงะเพราะฉะนั้นแล้วคือเราเรียนรู้ไว้ว่าวิถีชีวิตคนที่เขากินจริงๆ
เบ็ดครับเบ็ด
นะครับ โอ้จริงๆด้วยนี่
เลยตับลงมาแล้วครับผม
คือตรงที่บวมนี่คือมันกินเข้ามาตรงนี้
ขอเบ็ด ไหนนะพี่ ครับกินมาตรงไหนนะครับเลยตับเลยอะไรลงมานะครับอยู่ในลำไส้ใหญ่ละ
ตรงที่มันบวมพอดีเลย
ครับผมขอเบ็ด
นี่ครับนะ ก็ตัวนี้คือแค่จะเอาไส้ออกแล้วตัวนี้คือเราจะไม่หั่นเลย เราจะทั้งตัวเนี่ยทำเป็นเมนูก็คือหนึ่งเมนูละคือต้มเปรต ส่วนเมนูที่สองคือ หลังจากที่เราเอามาทานแล้วเนี่ยเอามากินเนี่ย เราจะแบ่งส่วนหนึ่งครับเอาไปทำอ่อมนะครับนี่ นะ โอเคนะก็เดี๋ยวให้พานปลา ทำความสะอาดไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูเมนูการทำอาหารวันนี้ครับว่าจะเป็นจะได้
อร่อยมากเลยฮะเนี่ย
อันนี้คือมันที่ติดกับส่วนที่เป็นสลังเนาะ
เนื้อขาวจั่ว ครับผม
มันปลาสะแงะน่าจะเป็นตัวผู้แล้ว
น่าจะพอ
<laughs> เมื่อกี้พาลืมดูว่ามันมีเศษปูเศษปลาอยู่ข้างในไหมตอนที่มันกินก่อนนะ
มีครับมีกินเป็นส่วนมากจะเป็นปูครับผม
น่าไปกินปูส่วนใหญ่นะ
เพราะว่าประเภทพวกนี้จะอาศัยอยู่ในรู
ครับ
จะอาศัยคอยกินเหยื่ออยู่ในรูส่วนมากที่จะเข้าไปในรูเป็นปูหรือว่าปลาตัวเล็กๆแต่ส่วนมากจะเป็นปูมากกว่าครับ
ครับ
เท่าที่ได้มาไม่ว่ากี่ตัวต่อกี่ตัวก็จะเป็นปู
ใช่ที่เห็นก็คือเป็นปูส่วนใหญ่
ปูครับปูล้วนๆนะไม่มีอย่างอื่นครับผม
นี่ครับดูส่วนเครื่องในมัน
อันนี้เครื่องใน แต่ปลาพวกนี้จะแปลกอย่างหนึ่งผมสังเกตดูหลายตัวจะไม่เห็นดีเลยนะฮะ
ไม่เห็นเลย
ไม่มีดีไม่มีดีครับผมสังเกตดูละ ไม่มีดี
<laughs> ไม่มีดีนะ
ไม่มีดีครับ
ไม่งั้นดองไปแล้ว มาดูสูตรเครื่องเทศในการทำอาหารวันนี้นะครับก็จะมีการเตรียมวัตถุดิบโดยการเอาหอมเอาตะไคร้แล้วก็เอาข่าเนาะ
ครับผม
ใบมะกรูดยังเอาก็ใช้อยู่เนาะ
ก็มีหน่อยครับ
มีหน่อยนะ
มันติดมา
<laughs> คั่วหอม
<laughs> คั่วไว้
อ๋อ
มีเครื่องคั่วเครื่องสดครับ
โอ้นะ คั่วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปใส่ในหม้อต้มขนาดใหญ่นะเพราะว่าปลาสะแงะไซส์เนี่ย3 โลถ้าเอาหม้อมาธรรมดาแบบว่าไม่ได้เลยนะจริงๆแล้วเขาบอกว่าปลาไหลต้มเป็นนี่คือต้องทำเป็นๆใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับ
แต่ว่าเราจะไม่มีดราม่าเราจะเอาแบบที่ทำมาแล้วนะ
เป็นขังไว้ก่อนขังให้มัน ใช่ครับเดี๋ยว
<laughs> ไม่มีการดิ้นรับรอง
ดิ้นไม่ได้ครับ
<laughs> หม้อพัง นี่ครับมาดูหม้อต้มขนาดใหญ่ครับที่เราจะต้องใส่เครื่องแกงลงไปก่อนอันนี้คือเครื่องที่เราคั่วแล้วเนาะ
ใช่ครับเครื่อง
จัดไปครับเชฟ
นี่เครื่องคั่วนะครับ
ใส่ไป หม้อใหญ่ๆแบบนี้ครับดูนี่เครื่องคั่วนี่ไม่ใช่น้อยเลย ยังไม่จบมาอีกนี่คืออะไรเอ่ย
เครื่องสดครับ
เครื่องสดจะมีตะไคร้เนาะ
นี่ครับ
แล้วก็จะมีใบมะกรูดขนาดใหญ่มีหอมแล้วก็นี่คือข่าและนี่คืออะไรเนี่ยดำๆต้องให้
มะขามเปียกครับมะขามเปียก
มะขามเปียกอ๋อ เป็นอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
จัดไป
เปียกมากเลยครับ
เปียกมากเลยนะ
<laughs>
<laughs> ใส่เข้าไปหมดยังครับ เมื่อกี้เห็นโขลกพริกแกงป่ะ
อันนี้ครับอันนี้เดี๋ยวให้น้ำเดือดให้ใส่
อ๋อเดี๋ยวจะมีพริกแกงครับเดี๋ยวจะต้มน้ำกับเครื่องเทศให้เดือดก่อนนะครับนะรอพริกแกงกับปลาสะแงะครับจะใส่ให้ดูตัวแบบใหญ่ๆเลยนะครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วครับน้ำนี่กลายเป็นสีอะไรเอ่ยสีดำหรือสีมะขามเนี่ย
สีมะขาม
สีมะขามครับเป็นสีส้มๆนะครับจากนั้นเราก็จะใส่เกลือครับ
เกลือครับ
ลงไปเพื่อชูรสนะ
เอาต้องส่งแล้วทำไมน้ำมันเยอะจัง
โอ้เนาะ
<laughs> เยอะจัง
ปลาตัวใหญ่ครับนะนี่ดูน้ำเดือดมากๆแล้วนะ สุดจัดเลยฮะ
ตามด้วย
ผงอร่อย
ผงอร่อยครับ
รสดีรสดี นะใกล้แล้วครับใกล้เห็นความจริงนะครับว่าปลาสะแงะต้มเปรตจะเป็นแบบไหน มาดูเครื่องแกงครับว่าเขามีอะไรบ้างนะครับอันนี้คือตำแล้วนะ อันนี้จะมีพริกใช่ไหมครับเนี่ย
พริกกระเทียมแล้วก็ขมิ้นครับ
พริกกระเทียมขมิ้นนะเอาแค่นี้เนาะ
ครับผม
ใส่เข้าไป นี่ครับให้เชฟใส่เข้าไป
จริงๆเขาบอกต้องล้างครกใส่ด้วยนะครับ
ล้างได้ครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เอาดีกว่า
<laughs> ไม่เอาดีกว่า นี่ครับ อะไรอีกรอชมอยู่
เอามะนาวครับมะนาวครับ
มะนาวนี่
เอาช่วยบีบหน่อยช่วยบีบหน่อย
บีบหรือว่าใส่ทั้งเปลือกครับเนี่ยอ๋อบีบนะ
บีบครับ <laughs> ช่วยกันหน่อย
ถ้าใส่ทั้งเปลือกนี่คือจะกินเป็นต้มขมแล้วไม่ได้ต้ม เป็ดแล้วนะ ใส่ให้หมดเลยครับนี่กี่ลูกดีอย่างเงี้ยเชฟ
หมดเลยครับ
หมดเลยนะ
สองลูกสามลูกเลยครับ
3-4 ลูกใส่เข้าไปเดี๋ยวเกิดรสไม่ได้ไงเดี๋ยวปรุงอีกทีหนึ่งนะครับ
เอาให้มันแซ่บๆครับ ครับผม
หลักๆแล้วคือมันต้องอยู่ที่ปลาสะแงะแหละ
ใช่
นี่ครับเชฟ
เล็ด
รสชาติเป็นไง
ต้องเกลืออีกหน่อย
โอ้เชฟยังปรุงรสไม่เสร็จเลยอ่ะ คนบ้าเห่อมาแล้ว
เอาเลย
คือไม่ได้บอกเลยว่าตัวนี้ผมแหนนะ คือถ้าไม่ใช่ฝีมือจริงๆก็คือไม่ได้หรอกตัว3 โลมันต้องคนมีฝีมือจริงๆ อันนี้ใส่ได้เลยไหมครับเชฟ
ได้เลยครับผม
โอ้โหดู ไม่เคยเห็นปลาสะแงะใหญ่ขนาดนี้มาก่อน โอ้ไม่เคยหาที่บ้านไม่มีต้องมาหาที่แม่ฮ่องสอน เวลาใส่ก็คือนี่เลยฝาหม้อใหญ่เชฟเดี๋ยวปลาดิ้น โอ้ยเดี๋ยวปลาดิ้น
<laughs>
เอาละเว้ยงานข้าวนี่คือตามสูตรคือต้มเป็ดต้องใส่สดๆจริงๆนะแล้วก็จะมีสูตรดับคาวตามแต่ละที่ไปนะแต่สำหรับผมนี่คือใส่เลยกล้องมาใกล้ๆหน่อยได้ไหมครับตรงนี้ นี่
หม้อเลย
โอ้ ไงปลาสะแงะต้มเป็ดโอ้โห สุดจัดประหลัดบอกนี่ต้องยกให้ช่องอันแน่ทัวร์ครับนะ เดี๋ยวรอมาสุกก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะปิดฝาแล้วให้มาสุกแล้วเราก็จะเอาทั้งตัวเนี่ย มากินเลยครับนะแบบให้เห็นเลยครับว่าเนื้อมันแน่นเนื้อมันนุ่มเนื้อมันหนาขนาดไหนเดี๋ยวรอชมนะครับ โอ้โหครับ มาแล้วครับต้มเปรตปลาสะแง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 ะปลาหายน้ำท่วม อ๋อนี่มาแล้วมาแล้วโอ้ คืออันนี้เดี๋ยวจะตักใส่ ถาดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
คือลองดูนะครับเนี่ยถ้าเกิดดูอย่างนี้ผมเหมาะถ้าเกิดไม่เห็นปลาสะแงะทีแรกนี่ผมไม่ค่อยเชื่อนะ หนังคล้ายๆงูเลย <laughs> เป็นป้องๆเลยเนี่ยหรือมันไม่ชัด
จริงๆจริงๆถ้าเป็นปลาไหลนี่ เอาใส่ลงไปแล้วก็กินได้เลย แต่นี่มันเป็นปลาสะแงะไงครับ
ต้องใช้เวลาหน่อยเนาะ
ใช้เวลาหนึ่งงั้นกินไม่ได้
เมื่อกี้เราต้มประมาณ20 นาทีได้ไหมครับเชฟ
ประมาณนั้นแหละครับ
เลยนะก็คือจริงปลาไหลมันจะง่ายกว่าปลาสะแงะมันจะไอ้นี่กว่าจะเหนียวโอ้โหจะเหนียวจะนุ่ม จะหนาโอ้โหนี่ครับมาเป็นตัวครับไม่มีรุ่นเลยเป็นไงอะ
โอ้
โอ้โห เจ้าพระคุณลุนช่องเอ้ย ดู
โห
สุดจัดมากอ่ะโอ้ ปลาโถ
เอาแล้ว
นี่
เป็นเรื่อง
ขอดูหน่อยครับโอ้โห อุ้ยหมุนได้ไหมครับร้อนไหมร้อนไหมแบบอยากให้หมุนถาดให้ดูหน่อยโอ้เดี๋ยวความมาไม่ต้องเลยนะ
เดี๋ยวรู้เรื่อง
สุดจัดเลยอ่ะดูดิ ปลาโถ อุ้ยน่ากินมากสุดยอดมากเลยครับนี่ควันกุ่นๆเลยครับนะเดี๋ยวผมจะชิมให้ทุกคนดูครับตัวแบบนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวจะบอกรสชาติทุกคนได้ฟังมาดูเมนูปลาสะแงะวันนี้ครับเมื่อกี้อยู่ในหม้อผมตกใจอ่ะบอกกันตรงๆนะ นี่คือคุยกันตรงๆนะไม่ได้พูดเลยนะผมนึกว่างูเหลือม เมื่อกี้อยู่ในหม้อโผล่มาเงี้ยโอ้โหตกใจนึกว่างูเหลือมครับนี่ คือไม่ใช่อ่ะมันคือปลาสะแงะนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไม่ได้ชิมคนเดียวผมจะมีทีมงานของเชฟอะมาชิมด้วยแต่ว่าวันนี้ ผมมีพี่ๆที่ติดตามชมอยู่เนี่ยมาหาด้วยครับเป็นผู้รับด้วยผู้ใหญ่ในเมืองแม่ฮ่องสอนครับจะเป็นแขกรับเชิญและแขกผู้มีเกียรติในงานนี้ด้วยครับให้ทุกคนดูก่อน นะครับ สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
นี่เดี๋ยวถามความติดตามผมมานานหรือยัง
โอ้นานมากเลยครับ
นะครับ
ตั้งแต่ก่อนย้ายมาอยู่นี่ฮะ
โอ้มาจากไหนครับพี่
ทางใต้ครับ
ทางใต้นะครับขออนุญาตไม่บอกชื่อนะครับนะเป็นการสงวนนะพี่นะรู้กันอยู่คนแม่สอนรู้กันอยู่ <laughs> นะโอเคเดี๋ยวให้พี่ชิมให้ดูสักหน่อยได้ไหมครับ
อ้าวแล้วน้องวันนี้ไม่เอาก่อนเหรอ
เดี๋ยวชิมด้วยกันเดี๋ยวผมถามก่อน
โอเคครับ
ที่ทางใต้พี่เคยเห็นไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่มีนะ
ครับ
ไม่เห็นเลยนะไม่เคยกินมาอยู่
ไม่เคยกินไม่เคยกินครับ
แม่ฮ่องสอนเคยกินหรือยัง
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนี่คือครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรก
ครั้งแรกอ่ะโอเคชิมพร้อมกันครับไอพี่ชิมได้เลยอ่ะช้อนก็แล้วกันพี่
เอาพร้อมกันพร้อมกัน
พร้อมกันอ่ะครับอ่ะ
ครับ
อันนี้นะขอ
เอานี่เอาเลยครับครับครับ
อ่ะผมขอนี้กันอ่ะ มาคืออันนะอ่ะดูนะ
โอ้ใหญ่ใหญ่มากเลยนะ
นี่ครับ ใช่คืออันนี้ต้มนานแล้วนะปกติเนื้อมันเนี่ยมาโอ้แต่มันเด้งมากอ่ะลองดูเวลากดเนื้อไปนะ
โอ้เนื้อเหนียวมาก
ดึกๆเลยอ่ะ โอ้ยดูเนื้อดึกๆเลยครับ
อืม
น้ำลายไหลว่ะ ดู เนื้อขาวมากเลยพี่ก็บอกไม่เคยกินให้ลองพี่กินให้พี่กินก่อนแล้วให้พี่บอกว่าเหมือนอะไรก่อนเดี๋ยวผมจะกินบ้าง
คล้ายๆเนื้อไก่นะ
คล้ายๆเนื้อไก่เหรอ นี่มันเหมือนถ้าพูดอย่างนี้มันเป็นงูเหลือมแล้วมันคล้ายๆเนื้อไก่
คล้ายๆเนื้อไก่นะ
อืม
มันแน่นเนาะ
แน่นมากๆมันดึงมาก
ครับใช่
แต่หนังมันนุ่มวันนี้หนังจะไม่กรอบเพราะว่ามันเป็นเมนูที่เป็นแบบว่าต้มไงมันจะดึงๆมากๆเลยพี่
โอ้อร่อยอร่อย
อร่อยครับ
ครับ
อร่อย
แล้ว
เชฟอร่อยเชฟทานด้วยกันไหมเชฟลองดูเชฟลองดูหนึ่งคำไอ้เชฟเป็นคนชิมก่อน
เอามา
อ๋อผมไม่
ทานด้วยกันครับทำ
ชอบทาน
ให้เชฟลองดูก่อนคือเนื้อมันเด้งมากเชฟลองดูเห็นป่ะมันดึงเลยอะ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวเชฟบอกว่าเมนูเนี้ยจะไปทำอะไรนะอ่อมใช่ไหม
น่าจะไม่ทำแล้วครับ
แต่ว่าแค่นี้อร่อยแล้วเนี่ยเชฟลองกินดูก่อน
อร่อยแล้วครับ
คือเนื้อมันเด้ง ดึงๆเลยอะ
อืม
คือ
แน่น
เพราะว่าเนื้อแน่นเนื้อแน่นแล้วดึงๆถ้าเนื้อไก่มันจะลุยๆนะนี่คือเนื้อไก่มันจะแน่นคนละอย่างนะมันจะแน่นแบบ
ก็เนื้อไก่ชนไง
อีกอย่าง อ่ะนะ <laughs> อ่ะงั้นเลยนะ โอ้
<laughs> แน่น
ผมว่ามันดึงๆอ่ะเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับ
มัน นุ่ม
มันนุ่มอ่ะ
มันนุ่มมันนุ่มแน่น
แต่มันมันนะ
เนี่ย
มันมีความมัน
มันอยู่เนี่ยดึงดึงดึงเนี่ย
โอ้ไม่น่าเชื่อ
มันดึงมากอร่อยมากนะเป็นเมนูที่โอ้โหบอกเลยครับว่า
น้ำในเกลือไล่ไปใช้
หากินยาก
เราด้วย
แจ้งเกลือไม่เหลือเนี่ย
คือมันเป็นอะไรที่แบบว่า ต้องให้ทุกคนลองมาชิมเองนะครับเพราะว่ามันไม่มีโอกาสได้กินบ่อยๆเขาไม่ขายกันนะครับเนี่ย คือต้องไปหาเองถึงจะได้กินถ้าสมมุติว่าบางขอซื้อต่ออะไรเงี้ยคือเขาไม่ขายนะ
ไม่ขายครับผม
ไม่ขายเนี่ยผมตัวแรกผมขอซื้อต่อที่เนี่ยเขาไม่ขายเขาบอกอยากกินต้องมาเอง
ใช่ครับ
ก็เลยมาเองเสร็จแล้วก็มาหาเองด้วย
ครับ
ถูกใจมาก
คงหาได้เฉพาะแม่ฮ่องสอนนะใหญ่ขนาดนี้
ใช่ นะไม่ได้หาได้แค่เฉพาะหน้าฝนนะหน้าหนาวก็หาได้เพราะว่าเรารู้แหล่งก็พอเนาะ
ใช่ครับ
เนาะ มีเนี่ยพี่อยู่เดี๋ยวนะครับพี่อยู่แม่ฮ่องสอนมากี่ปีแล้ว
ครับ ครบปีวันที่1 เมษายนนี้ครับ
1 เมษายนครบปีเนี่ยพี่ถึงแล้ว <laughs> พี่ถึงแม่ฮ่องสอนแล้ววันนี้พอพี่กินได้กินปลาสะแงะแล้ว
<laughs> ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ
โอ้สุดยอดมากครับนะก็เดี๋ยวผมจะล่ำลาบรรยากาศตรงนี้ไปนะครับคือจะจบที่เมนู ต้มเปรตปลาสะแงะเนาะ
ดูนี่ความเหนียวของมันขนาดดึงออกมา
คือจริงๆแล้วอยากเนี่ยนะดูเนี่ยเหนียวมากดูด้วยพี่ดึงเนี่ยดึงเลยอะ คือตัวแรกว่าจะทำเป็นอ่อมไงโอ้โหดูเนื้อเป็นเส้นอะโอ้นี่เป็นไงอะ
ดู
เนี่ยนะเนื้อเป็นเส้นๆเห็นๆเลยครับดึงเลยเนี่ย
โอ้ตัว อ้าวน้องอันนี้ชิมดู
โอ้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับโอ้พี่น่ารักมากให้ผมชิมเนื้อเด้งๆดึงๆครับเมื่อกี้ไม่ถนัดนะคือมันเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่เคยกินอ่ะแบบนี้คือต้มเปรตทั้งตัวครับปลาสะแงะ แน่นมากนุ่มหนึบดึงสุดยอดครับนะเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับคือเนี่ยอาจจะทำพริกน้ำปลามาโรยหน่อยๆให้มันรสชาติกลมกล่อมแค่นี้ก็จบแล้วนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณเชฟมากเลยที่อุตส่าห์มาเป็นพ่อครัวนะครับ นะถ้าไม่มีเชฟนี่คงไม่ได้กินเมนูนี้นะเพราะว่าตรงภาคเหนือเขาไม่ค่อยมีคนกินต้มเปรตจริงๆนะ
ใช่ใช่ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นทางอีสานนะ
ใช่ครับ
นะทีมงานด้วยนะน้องตั้มนะที่พาไปหาปลานะขอบคุณมากเลยครับที่โคฟิชชิ่งแล้วก็พ่อครัวแล้วก็ทีมงานนี่
ครับครับ ครับ
นะ แฟนคลับของเราเอาเป็นพี่ๆดีกว่าที่ติดตามอยากจะเรียกแฟนคลับเลยเกรงใจ <laughs> มีอะไรก็หาพี่ได้อยู่ในแม่ฮ่องสอนพี่สอนพี่กับคุมอยู่ <laughs> พูดเล่นได้พี่นะพูดเล่นได้นะ
ได้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอเคครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับนะแต่ว่าผมจะมีการไปยามปลาเย็นนี้ถ้าเกิดได้เดี๋ยวผมจะต่อช็อตให้ดูเพราะว่าผมวางปลาสะแงะไว้อีกหนึ่งที่นะครับเดี๋ยวเราชมแล้วเจอกันนะครับ ก่อนไปดูก่อนทีเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มนะครับทำน้ำจิ้มเพิ่มเติมมาเพื่อเพิ่มรสชาติของเรื่องความเค็มแล้วก็ความอร่อยกลมกล่อมนิดหน่อยครับรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เข้ากันมากเลย ให้ดูร่องรอยของปลาก่อนครับนี่คือค่อยๆหายแล้วนะ วันนี้ใครมาช้านี่อดเลยคืออร่อยจริงๆอร่อยมากแล้วนี่คือน้ำซุปที่เป็นน้ำซุปข้างในเนาะ
ใช่ครับ
ปรุงเอาได้ครับชอบรสไหนก็จัดไปนะครับแต่ว่าวันนี้คือทีเด็ดคืออยู่ที่เนื้อนะครับ นะ
น้ำจิ้ม น้ำซุปจะทำจืดไว้ก่อนเพราะว่าเอาไว้ล้างคอ
ใช่ ใช่ ไว้ล้างคอนะเอางี้
ครับ
จะชิมน้ำจิ้มอีกคำหนึ่งส่วนหัวเนี่ยอะไรอร่อยมันมีเนื้ออยู่ตรงแก้มหรือว่าตรงหัวไหมครับ แต่ว่าหนังเนี่ยกรุบมากเลยชอบหนังมากเลยครับเนี่ย เอาขอหนังจี้กับน้ำจิ้มนะครับโอ้รู้สึกชอบหนังมาก พี่เขาไม่ทานหนังเสร็จโจรเนี่ยโจรเล็งอยู่แล้ว <laughs> ด้วยความเกรงใจไม่มีใครชิมหนังนี่เสร็จผมเลย
ช่วยช่วยช่วย
นี่ครับขอหนังเดี๋ยวพี่เมื่อกี้พี่เอาเนื้อให้ผมแล้วนะ โอ้ขอบคุณมากครับนี่นะ
ช่วยกัน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยนี่ครับคำนี้ไปแล้วนะโหสุดมากเลยอะ น้ำจิ้มสามรสครับสูตรเด็ดนี่คือไปทำกินไม่มีคำว่าผิดหวังครับอร่อยจริงการันตีเลยครับว่าไม่ผิดหวังเนี่ยทุกคนนั่งอยู่กับที่แล้ว สุดยอดไม่ผิดหวังจริงๆครับเรื่องจริงอร่อยมากไปทำดูครับสูตรนี้ต้มเปรตปลาสะแงะ ต้มนานนิดหนึ่งเนาะ
ต้องนานนะครับ
ครึ่งชั่วโมงหรือ20 นาที
ประมาณ20 นาทีได้
20 นาทีจบเลยนะครับเนี่ยอร่อย
เดี๋ยวนานไปมันก็
กว่าจะ
มันจะไม่หวานไม่หวานเนื้อหวาน
ไม่ดุบไม่เด้ง เนี่ยมันเด้งดิบๆกำลังดีเลยครับนึบๆจริงๆสุดยอดครับ
มัน
วันนี้จะทำเมนูอะไรจ๊ะน้องพีท
วันนี้น่าจะต้มยำหัวปลาสะแงะค่ะ
ต้มยำหัวปลาสะแงะ
ค่ะ
ต้มสูตรไหนไม่รู้แต่พี่จะกินให้หมดทั้งหัวเลยอะ <laughs> ถ้าบอกกินให้หมดทั้งตัวนี่ไม่ได้แล้วตัวน้องพีทเอาไปหมดแล้วนะ
ค่ะ เหลือหัว
แต่ว่า
แต่เนื้อมันยังสดอยู่นะ
โอ้สดมาก
ค่ะ
เนื้อปลาสะแงะขาวขนาดนี้เหรอ
ใช่ค่ะ